สวัสดีครับ
วันนี้อ้ายชินมาชวนทำน้ำพริกอ่องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ เมื่อเมื่อสักครู่ อ้ายชินปรุงเองนะคะ รสชาติเป็นไงเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ อืม จืดค่ะ เดี๋ยวต้องปรุงเพิ่มนะคะ
อร่อย辛い。อร่อยไว้美味しい。อร่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะน้องมิ แฟมิรี่ นะคะอ่าแล้วก็อ้ายชินนะคะจะมาชวนกินอ่าน้ำพริกอ่องค่ะ วันนี้ฝีมืออ้ายชินนะคะอ่ารสชาติจะแอบจืดไปนิดนึง แต่เมื่อกี้แม่น้องมิปรุงเพิ่มแล้วค่ะ รสชาติเอ่อดีขึ้นแล้วค่ะอ่าก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะอ่าที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะอ่ายังไงเรามากินข้าวด้วยกันเลยค่ะ อ่ะโดโซ วันนี้นะคะมีน้ำพริกอ่องไข่เจียว แล้วก็มีผักลวกนะคะ แล้วก็ผักสด ผักสดก็มีแตงกวานะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ อ่ะไฮโดโซ
はい、どうぞ。
ใจอยากกินน้ำพริกอ่องกับข้าวเหนียวนะคะ แต่เผอิญว่าข้าวเหนียวหมดค่ะ ก็เลยอ่าวันนี้กินกับข้าวสวยไปก่อน อืม
うん。おいしいおいしい。อร่อย
อร่อยค่ะพี่ๆ เพื่อนๆมากินด้วยกันค่ะ
うんうん。うん。
น้ำพริกอ่องจะไม่ได้ตำพริกละเอียดนะคะ เพราะว่าถ้าตำละเอียดอ้ายชินจะกินเผ็ดไม่ได้ค่ะ ก็เลยอ่ายังตำให้มันเป็นแบบว่าเป็นชิ้นเป็นชิ้นอยู่นะคะ ถ้าเป็นบ้านเรานะคะ กินเฉพาะน้ำพริกกับผักสดผักต้มก็อร่อยแล้วนะคะ แต่เผอิญว่ากลัวอ้ายชินจะเผ็ดก็เลยอ่ามีไข่เจียวมาให้ มาค่ะพี่ๆเพื่อนๆกินน้ำพริกอ่องกับอ้ายชินค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ เช้านี้น้องมิยังไม่ตื่นเลยค่ะ ก็เลยกินข้าวกันสองคน มะเขือม่วงหวานหวานค่ะ ไข่เจียวจะเป็นมันไหมคะเนี่ย ไม่ยอมกินไข่เจียวเลยกินแต่น้ำพริก มาทานด้วยกันค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ น้ำพริก น้ำพริกอ่องค่ะ ฝีมืออ้ายชิน แต่ปรุงรสชาติเพิ่มด้วยแม่น้องมิค่ะ
อร่อยอร่อย
เม็ดถั่วแอบกระเด็น
แซ่บแซ่บ อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยค่ะ ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าเราสองคนจะพากันทำอะไรกินอีก ส่วนวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ